สง่าราศีคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น ท่านว่าอยู่ที่ความสุขุมนุ่มลึกและความรู้ความสามารถโดยตัวของเขาเอง เพราะอะไรพฤหัสบดีนะ เวลาจะทำอะไรเนี่ยมันเต็มไปด้วยหลักการ เต็มไปด้วยองค์ประกอบของความรู้ที่ตัวเองเนี่ย ศึกษามาอย่างดี คือพฤหัสบดี ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ ชอบที่จะหาความรู้ เวลาจะไปหยิบไปจับอะไรเนี่ย จะพยายามรู้ที่มาที่ไปของสิ่งนั้น จะพยายามศึกษาหา ตัวอย่างเทียบเคียงหาประสบการณ์แล้วก็เจาะลึกเข้าไป คือจะรู้อะไรที่โบราณท่านว่ารู้ ให้ลึกรู้ให้จริง นะ เป็นคุณสมบัติคนเกิดพฤหัสบดีโดยตรง ดังนั้นเวลาคนพฤหัสบดีนะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีคนที่ จับจ้องอยู่ว่า เขาอะ จะสื่อสารอะไร เขาจะบอกอะไร คนจะอยากฟัง สิ่งที่พระสบดีคิด ไม่ว่าพระสบดีจะพูดจะเขียนจะพิมพ์ จะบอกกล่าวอะไรก็แล้วแต่ คนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า มันรอคอยที่จะได้รับ การที่ ได้มีข้อมูลมีความรู้นั้นนะ ดังนั้น คนพระสบดีนะแค่เดินไปเฉย มันก็ดูสง่างามแล้วเพราะว่าเหมือนกับตัวเองมีเพชรนิลจินดาอยู่ในตัวเพียงแต่ยังไม่ได้ออกมาโชว์ท่านเอง อันหนึ่งคนเกิดพฤหัสบดีนะ เป็นคนที่มักจะชอบทำบุญคุณไว้กับคนมาก ดังนั้นเวลาที่พฤหัสบดีสร้างบุญคุณกับคนไว้เยอะๆจำไม่ค่อยได้หรอก แต่เวลาไปไหนมาไหนมักจะมีคนขอบคุณเคารพชื่นชมนิยม หลายๆคนเลยที่เกิดพฤหัสบดีนั้นนะ ได้ดีได้ดีนะทางด้าน การที่มีฐานะของผู้เป็นที่เคารพ เช่นเป็นลักษณะของบุคคลในองค์กร ศาสนาบุคคลในองค์กรของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คนจะให้การยอมรับนับถือ เพราะอะไรเพราะความสง่างามของพระสบดีนั้นนะพอมีความรู้มากเข้ามันก็ แตกฉานพอแตกฉานมากๆเข้าก็รู้จักแบ่งปัน แบ่งปันคือให้ความรู้ ให้แง่คิด ให้ข้อคิดกับคนจนคนเนี่ย ยกให้เป็นผู้ที่ เรียกเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณหรือเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาหรืออย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยพระสบดีจะเป็นที่ปรึกษา ให้เพื่อนพี่น้อง รู้สึกว่าอุ่นใจที่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิต ดังนั้นความสง่างามของพระสบดีนั้นมันจึงเป็นสาระสำคัญที่ทำให้ เกิดนะประโยชน์กับคนอื่นซะมากถ้าจะพูดแบบคำเดียวนะ ความสง่างามของพระสบดีเกิดจากความที่ตัวเองนั้นทุ่มเท เสียสละ ทำในสิ่งที่ เป็นประโยชน์กับคนโดยใช้ สิ่งที่ตัวเองมีคือความรู้ประกอบลงไปมันจะมีคุณค่ามากไง พระสบดีนี่พอ เราจะศึกษาเรื่องของการมีสง่าราศีใช่ไหม วาสนาชีวิตจะถูกผลักดันให้ต้องทำเรื่องที่สำคัญสำคัญเพราะว่าโดยหลักเหตุผลนะคนมี แง่คิดมีความรู้ที่ดีก็ต้องเอาแง่คิดความรู้นั้นไปทำให้เกิดประโยชน์เสมอไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง การที่เราจะ ปล่อยพลังแห่งความสง่างามของเรานั้นเราก็ใช้ความรู้ของเราเป็นหลักใช้การนำเสนอของเราเป็นหลักใช้ความมีน้ำใจของเราเป็นเครื่องนำทาง แล้วแต่ละวันของชีวิตที่ตื่นมาตอนเช้าเนี่ย อาจารย์นะ ได้ทำสบู่ที่เป็นสบู่นะหน้าทองเอาไว้ด้วยผงทองที่อยู่ในสบู่เนี่ยเราเอาล้างหน้าตอนเช้าเนี่ย ให้หน้าตามีสง่ามีราศี แล้วเวลาที่เรา ต้องไปพูดไปพบเจอไปเผยแพร่นะสิ่งที่เป็นความเป็นตัวของตัวเองสิ่งที่เป็นความรู้ของเราสิ่งที่เป็นความมีน้ำใจที่มีหัวใจที่อยากจะช่วยคนเต็มที่นะ สง่าราศีของเราเนี่ยมันจะประจุพลังออกมาแล้วทำให้ติดตาตรึงใจคนมากที่สุด ไม่ใช่เพียงความรู้ ไม่ใช่เพียงความมีน้ำใจแต่มันคือภาพจำที่ฝังใจจำคนเนี่ยให้จำว่านี่แหละคือคนพระสบดีที่เป็นต้นแบบเป็นเลิศของบุคคลที่ทรงอานุภาพทรงความสง่างามมากที่สุดคนหนึ่งนะคนพฤหัสบดี